แม่ตอนนั้นนะพื้นที่ตรงนี้ของเราก่อนที่เป็นสวนเงาะมันเป็นอะไรอยู่ตอนนั้นนะฮะ
มันเป็นที่นาค่ะ
เป็นที่นาเป็นร่องน้ำเป็นแบบว่าเราก็
ค่ะ เป็นที่นาปี 31เจอพายุ
ครับ
น้ำท่วม
น้ำ
น้ำท่วม
ค่ะน้ำท่วมใหญ่
ท่วม น้ำท่วมทุ่งนาหมดถึงไม่กลายเป็นสวนเงาะพื้น
อ๋อมันคือ
เหมือน
นานั้นเป็นทราย
มันเอาดินเอาทรายทุกอย่างมามันก็เลยกลายเป็นเหมือนที่ที่มันเสียไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใครเป็นคนคิดว่าเรามาทำเป็นสวนเงาะดีกว่า
ก็ พ่ออะไรก็ช่วยกันทำพ่อของปิ๊กก็ที่ก็
อ๋อ
ทำปลูกเป็นแปลเป็นผลไม้ดีกว่า จากที่นาเป็นผลไม้ดีกว่า
อ๋อ การดูแลต้นเงาะนี่อย่างที่วิทแนวเราปลูกนี่ตอนหนึ่งไร่นี่เราปลูกกันระยะห่างอะไรยังไงบ้างครับ
8 คูณ 8ค่ะ8 เมตร
8 คูณ 8ก็คล้ายๆทุเรียนนะคล้ายๆทุเรียนยุคใหม่ที่ไม่ให้ต้นสูงนักกี่ปีกว่าจะเขาจะให้ลูกเราได้ฮะเงาะ
ค่ะ ก็ประมาณถ้าว่านั่นก็3 ปีครึ่งก็เริ่มให้ลูกแล้วลูก
3 ปีครึ่งได้แล้วเหรอ
ค่ะแต่ยังได้น้อยค่ะได้น้อย
โอ้ ช่วงที่น่าเป็นห่วงและเสี่ยงที่สุดในช่วงระยะ3 ปีนั่นคือระยะอายุเท่าไหร่แม่ที่ว่าเขาจะไปเขาจะอยู่กับเราเขาจะรอดไหม
ถ้าปลูกอ้อนี่ถ้าดูแลแล้วก็
ต้นเขาแข็งแรงดูแลง่าย
แข็งแรงแม่ว่าไม่ค่อยเสี่ยง
อย่างต้นแถบนี้ที่เราอยู่นี่เขาอยู่กับเรามากี่ปีแล้วครับแม่โซนนี้
ก็ปี33 พ.ศ. 33ก็ปลูกแปลงนี้
30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ต้นเหล่านี้นี่คือ30 กว่าปีแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็อยู่กับพันไม้ถ้าเราดูแลเขาดีๆเนี่ยเขาอยู่กับเราได้นานเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ อยู่ได้นาน
ความว้าวเนี่ยที่เรามองว่ามันเป็นเศรษฐกิจมันเป็นธุรกิจได้เนี่ยแล้วมันมีความเด่นกว่าเงาะสายพันธุ์อื่นๆนี่มันแตกต่างกันยังไงเอาเงาะไทยก่อนแม่เมื่อก่อนเงาะไทยเราเป็นยังไงแม่
เขาเรียกเงาะบ้านเงาะพื้นบ้านเงาะเขาเรียกเงาะโหลก็อะไรนี่แหละแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจ
อย่างบ้านผมมีที่จันทร์ก็มีเรียกเงาะโบราณนะลูกเล็ก
ค่ะ มัน เงาะโบราณมันเนื้อมันไม่ค่อยร่อน
ๆไม่ค่อยร่อน
ไม่ค่อยหวาน
ติดเนื้อก็จะออกเปรี้ยวด้วยซ้ำบางที
ค่ะ ใช่
จนมาเจอกับเงาะที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนนาสาร
นาสารจุดเด่นของเขาคืออะไรครับแม่เงาะโรงเรียนนาสารของเรา
มันหวาน
อ่าฮะ
หอมร่อนกรอบอร่อยแล้วก็ผลเขาถึงแดงยังไงก็มีปลายสีเขียว
อ่ะเป็นอีกจุดหนึ่งสังเกตเลยถ้าเป็นเงาะทั่วไปเนี่ยผิวก็มันจะไม่ได้แดงสดแบบนี้
ค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นแบบชมพูอ่อนๆแล้วสีแบบว่าไม่เต็มแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนขนเนี่ยก็จะเป็นขนดำๆแล้วลักษณะขนที่แม่บอกคือแบบนี้ใช่ไหมเป็นขนแบบแดง
ใช่ ปลายแดงและปลายที่ยังเขียว
แดงและปลายเขาจะเขียวสวยงาม และที่สำคัญหวานฉ่ำ
หวาน
หวานกรอบร่อนค่ะ
กรอบ
หวานกรอบร่อนก็คือไม่ห่วงไส้นะไม่ห่วงเม็ดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อันนั้นจะเป็นลักษณะพิเศษเลยค่ะของเงาะนาสาร
ครับ อือฮึ
คือปิ๊กอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดได้มีโอกาสไปเรียนที่กรุงเทพนะคะก็กลับมาบ้านในช่วงฤดูกาลก็ไม่รู้จะอะไรไปฝากเพื่อนก็เอาเงาะไปฝาก
ครับ อ่าฮะ
พอเพื่อนได้ทานนะคะตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของปิ๊กเหมือนกันที่คิดว่าเราจะต้องกลับมาโฟกัสสิ่งที่เรามีที่บ้านแล้วก็
อืม
เพิ่มในส่วนของมาตรฐานอะไรต่างๆ
หนึ่งต้นเนี่ยให้ผลผลิตเงาะโรงเรียนเราได้ ประมาณกี่กิโล
ต่อต้น
300ถึง500 กิโลอะลูก
ค่ะ
โอ้300 ถึง 500 กิโลต่อต้นเราต้องพักต้นไหมปีเว้นปีไหมหรือว่าเขาให้เราได้ทุกปีเลย
มันให้ถ้ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าอากาศดีก็ให้ทุกปีเลย
ค่ะ
นะ
แต่ต้องบำรุงให้ดีด้วยลูก
แต่ต้องบำรุงให้ธาตุอาหารธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองคือก็ต้องถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดินเราต้องดี
ใช่
ราคาเป็นยังไงบ้างเอางี้ดีกว่าต่อต้น
จริงๆปิ๊กจะแรงเป็นในส่วนของน้ำหนักต่อกิโลค่ะ
ประมาณ
น้ำหนักต่อกิโล
คือตั้งแต่ตอนที่ปิ๊กบอกอะ
กี่ลูก
ครับ
ค่ะว่าปิ๊
กิโล
กกลับ
อ่าฮะ
มาพัฒนาตรงนี้เพราะเมื่อก่อนอะตอนที่คุณแม่ขายอะเรียกว่าเราขายเป็นเกรด A ก็จะมีแค่3เกรดนะคะเมื่อก่อนก็จะมีเกรด
ใช่
A
เอาอย่างสมัยก่อนเนี่ยแหละครับ
ค่ะเงาะโรงงาน
อ่าฮะ
เงาะโรงงานก็คือเป็นตัวตกเกรดตกไซส์ผิวไม่ได้
ไม่ได้
เล็กสุดเลยก็คือเป็นเศษเงาะเลยค่ะ
อืม แล้วเล็กสุดนี่เอาไปทำอะไรฮะ
เล็กสุดก็จะเป็นมีตลาดรองรับเหมือนกันค่ะคุณชาคริตก็แม่ค้าปลีกอะไรต่างๆเขาก็จะมาซื้อไปขายเหมือนกัน
ครับ ซึ่งของแม่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพอเก็บเสร็จเราไปขายที่ไหนอะแม่
ซื้อส่งรถสิบล้อมารับไปขายที่ตลาดไทย
โอ
ซื้อของเพื่อนด้วยและของเองด้วย
้ ก็คือตัดจบที่หน้าสวนเลย
ใช่จ้ะ
เราซื้อมาปุ๊บเขามารับไปเลย
มีลงเรียบร้อยหมด
สมัยนั้นเนี่ยราคาเงาะต่อกิโลเอาเบอร์กินดีกว่าเอาเบอร์กินเอาเบอร์กิน
ก็ราคาก็ ช่วงนั้นก็10 กว่าบาทเอง
โลละ10 กว่าบาทอันนี้ลูกสวยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะลูกสวย
โลละ10 กว่าบาท
ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ปัจจุบันนี้ก็กินสดก็ช่วงนี้เบอร์ธรรมดานะ
ปีนี้ ปีนี้ 23ค่ะ
ปีนี้ 23 ถึง 25 บาท
เฉลี่ย
ก็ถือว่าใน40 ปีนี่กระโดดขึ้นมาเท่าตัว